กดขำเฉยสาวไม่สนใจก็ทํากดขำไปหนึ่งสเต็ปนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมโอ้โหสาว,สาวไม่สนใจมันปักธงเลยขำกันหมดเลยท่านผู้ชมโอ้โหคือแบบโดนมือคู่จริง 4, รครับเมื่อกี้อ่ะเฮ้ย<ฮ>พี่ซีโฟหรอครับผมก็พิบีเบรนเดี๋ยวพี่แอดไปนะครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนไม่เชื่อนะครับว่าน่ารักก็น,นี่นะครับอีกรูปเลยนะเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมน่ารักใช่ไหมครับคือแบบโอ้โหน่ารักมากนะครับของจริงคนนี้คือแบบสุดอะ อย่างนี้ต้องมุดไปปักทงให้ละจริงๆคือแบบน่ารักเอาแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ผมก็จะมาทําตามคอนเทนต์ที่น้องๆขอเข้ามานะครับนั่นก็คือการจีบสาว EP ที่4กันเลยนะครับผมแต่วันนี้นะครับมันจะไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามีน้องคนนึงขอว่าพี่ครับ ขอจีบสาวต่อหน้าหวานใจพี่หน่อยเออคือแบบโอ้โหภารกิจเสี่ยงตายมากนะครับคือแบบขอมาอย่างนี้คือแบบมันจะฆ่าพี่ทางอ้อมอะ่ะแต่ถ้าท่านผู้ชมกล้าขอมาผมก็กล้าทําให้นะครับคือแบบก็ไม่เคยวันนะครับน้องๆก็เพื่อนน้องๆก็จัดไปเลยครับก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเพื่อถึงห0,000ซับเดี๋ยวพี่ก็จะแจกเพรตามที่เราคุยกันไว้นะครับส่วนท่านผู้ชมคนไหนที่เพิ่งมาเคยดูคลิปแรกนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องผมนะครับ ส่วนท่าทางที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับก็ดูไปเลยนะครับนี่นะเขามีตามนี้เลยครับแล้วส่วนในวันนี้นะครับผมก็จะไม่แต่งตัวบอดหรือแต่งตัวสายฟรีนะครับวันนี้ผมก็จะมาแต่งตัวสายเติมแบบแอกแอหล่อหลอไปเลยนะครับไปจีบสาวทั้งๆก็ขอแบบจัดเต็มหน่อยละกันเดี๋ยววันนี้เรามารอลุ้นกันนะครับท่าผิ้ชม่าจะได้สาวน่ารักน่ารักได้วาปสาวแบบสวยๆหรือเปล่านะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับได้วาปสาวก็ใจเย็นนะครับดูให้จบกันก่อนนะครับท่ามู้ชมอยาทิ้งผมไปไหนนะ ส่วนในคลิปหน้าน้องๆอ,อยากให้พี่ไปทําคลิปแนวไหนหรือว่าทําคลิปยังไงก็สามารถคอมเมนต์แนะนําพี่ได้นะครับคอมเมนต์ comment ไหนที่มีคนดันเยอะหรือมีคนอยากให้ทําเยอะพี่ก็จะทําให้ก่อนนะครับส่วนท่าทางหลักที่ผมจะใช้จีบสาวในวันนี้นะครับนั่นก็คือท่าปักธงนะครับแบบพอสาวให้หวาผมก็จะปักธงนี่นะครับเป็นท่านี้เลยนะ ตึงๆไปเลยนะครับท่านผู้ชมแบบสาวให้วัดเมื่อไหดเรา,เา,าก็ปักธงให้เขาเลยนะครับส่วนน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรหรืออยากได้บัตรซององหรือถ้าปักธงท่านี้เลยนะก็สามารถลองไปสุ่มเว็บนี้ได้เลยนะครับเอาละ,ะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มของสุ่มเพชรมาแนะนำกันนะครับนั่นก็คือเว็บนี้เลยนะครับเว็บท h Shop นะ เว็บนี้นะครับเมื่อเติม200บาทขึ้นไปก็จะเพิ่มโอกาสตอบของเล่นนะครับท่านผู้ชมส่วนถ้าท่านผู้ชมเติม200บาทแล้วสุ่มไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเพชร10,000เพชรฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าแบบนี้มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับนี่นะครับมีให้สุ่มเปนมากมายจริงๆนะครับแต่อย่างแรกเราไปดูกันแบบเอิร์ทสุ่มบัตรรางวัลกันก่อนนะครับนี่นะครับสำหรับใครที่เป็นสายไหลสายหัวต้องอันนี้เลยนะครับแบบรางวัลสูงสุดถึง50ใบนะครับท่านผู้ชมใชชชช้้้แคคคคคค่่่่่่่ตตตดปอออออยกกาาาารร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 รหมมมมุุุนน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 10ัััััังงงงงะะะะบบบทผููสสสสววไืเเพพซึึลีถ5,000 นะครับเป็นการสุ่มของแดงนะครับมีท่าปักธงครับเป็นของที่แพงที่สุดนะในนี้เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะครับอันต่อไปก็จะเป็นรูเล็ตนะครับนี่นะครับมีไอเคมังกรวานแล้วจุดเท็นาร็อด้วยนะครับของแรงมากมากนะเดี๋แตผมจะไปดูอันสุดท้ายกันนะครับนี่อันสุดท้ายก็เป็นแบบสุ่ม้าทางนะครับท่านผู้ชมก็มีไอเคมังกรวาแล้วก็ตาเรียปืนเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหน่าสุ่มมากนะเพราะผมสุ่มแบบนี้ดีกว่าครับเพราะมีท่าปักธงด้วยนะั้นี้มีให้สุ่มท่าปักธงถ แังนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรโอ้โหครั้งแรกเราไม่ได้อะไรนะครับท่านผู้ชมเอาไม่นะครับเอาไม่มันต้องได้สักอย่างหน่รยเชื่อผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะโอ้โหไม่ได้จริงเหรอเฮ้ยเกินไปขอสักอย่างเอยอะไรก็ได้เฮ้ทยท่านผู้ชมผมได้โอ้โหท่ายากักปืนนะครับ mp 4 0นะ ผมใช้ไปแค่20เครดิตเองครับท่านผู้ชมแล้วมันแตกง่ายขนาดนี้เลยเหรอวนี่ก็แบบแตกง่ายนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมคนไหนอายากสุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปลองสุ่มกันได้นะย้ำนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนะอ๋อแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาสู่ห้องแรกกันแล้วนะครับมาดูกันนะครับโอ้โหห้องนี้ก็แบบสาน่ารักทั้งนั้นเลยเฮ้ยคนนี้แบบโอ้โหหัวนักเรียนแบบโอ้โหผมชอบหัวนี้มากเลยท่านผู้ชมผมแพ้เลยอ่ะหัวเนี้ยของจริงนะครับหัวนี้คือแบบอออออออยยยยยเเเเททนนนนนนนดดด้้้้้้้้ววววโโหหหผผผผผมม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 ชชชชบบบาาาาาากกลูู่่่่ใคครรัััีืงปต เกินไปแล้วเปล่าไปดีกว่าโห,โหจัดคนเนี้ยให้หัวใจปาดคอผมเฉยโอ้ไม่ยุ่งก็ได้ไปหาคนอื่นก็ได้เดี๋ยวเราไปหาสาวน่ารักน่ารักกันนะครับโอ้ยคนนี้แต่งตัวถึงจัดท่านผู้ชมเขามากับคนนี้วะเนี่ยโอ้แต่งตัวเหมือนกันเลยอะหัวเหมือนกันเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับเราแบบใจกล้าหน้าด้านนะครับเพื่อท่านผู้ชมก็จัดให้อยู่แล้วนะเข้ามานี่ครับเออหัวใจไปเรยครับก็อุ้ยหัวใจให้เราปะหน้าเดี๋ให้คนนู้นนะจะให้คนนู้นปะให้ใครอะ ให้ใครขออีกทีได้ไหมเอ้ยยอยเราท่านผู้ชมไป่ไม่ดีหน่อยไม่ดีแต่งตัวเหมือนกันก็ให้หัวใจผมมาครับน้องๆก็ดูเอาละกันแต่กันแรกผมขออนุญาตทักทายไปเลยละกันนะครับแบบสวัสดีครับเอ้ยชวนเขาคุยก่อนท่านผู้ชมโหแต่งตัวตึงจัดนะครับคนนี้แบบอีโบทั้งชุดนะครับคือสุดจัดตึงๆอย่างนี้ผมว่าน่ารักแน่นอนนะครับท่านผู้ชมรอดูวาร์ปได้เลยคนนี้ผมว่าเอาเรื่องนะครับเดี๋ยวผมก็จะถามชื่อเขาก่อนนะครับว่าเขาชื่ออะไรเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะให้วาร์ปเราหรือเปล่านะครับ แล้วอะไรของสองคนนั่นมันอ่ากดมาโคกันอยู่แข่งกันหนอะเขากดอะไรแข่งกันนะท่านผู้ชมดูดิดูดิดโอเคน้องก็ชื่เนเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหยชื่นน่ารักมากเลยนี่เอาหัวใจไปเลยละกันเดี๋ยวไอ้ครา้งหน้าคือแบบชอบไก่ไหมคือมาทำคอนเทนต์เหมือนกันเห,อนนเหอนเรอวะไก่อะไรมีหมัดใส่ตามาด้วยไม่ใช่ละแต่ถามอาย,อยุน้องคนนี้ก่อนนะครับคือแบบครา้งหน้าเขาไม่เนียนเลยท่านผู้ชมดูอีกครงหน้าเขาแบบโอโ้ไก่อะไรใส่หมัดใส่ตาม,มันก็เกินไปอ่ะเปล่าอย่าบอกนะครับว่าแบบปากทงใส่หน้าไม่เอานะ เจอ2งทง2คลิปไม่ได้นะครับคลิปก่อนแบบผมโดนปักทงอัดหน้าเลยครับท่านผู้ชมแบบของจริงจัดท่านผู้ชมคอเต้นใส่ผมแต่เอ้ยก็ให้ว่าใจด้วยโอ้โหคนนี้แบบเอาเรื่องนะครับแบบผมว่าได้แล้วคนนี้อ่ะผมได้วาดแน่นอนนะท่านผู้ชมเขาตอบอายุผม,ผมยังอ่ะผมยังไม่เห็นเลยนะครับท่านผู้ชมไม่บอกก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมเราก็จีบกันต่อเลยดีกว่าเออแบบไม่ให้มีแฟนยังน้องอ่ะเดี๋ยวถามเขาแป๊บนะครับว่าเออให้มีแฟนยัง ถามแบบนี้แบบมันเป็นการถามแบบชิงถามด้วยนะครับว่าโสดหรือเปล่าถ้าแบบเขามีแฟนเ็าจะบอกว่าแฟนไม่ให้มีนะครับเราก็จะถอยเลยนะถ้าเขาพูดแบบนั้นนะครับก็ตัวใครตัวมนันเลยนะครับท่านผู้ชมช่องของผมก็จะเป็นสไตล์แบบแฟนไม่มียินดีต้อนรับนะครับ ถ้าหวานใจผมมาเห็นคลิปนี้ก็ช่วยเซฟผมหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็ช่วยอธิบายหน่อยว่ามันเป็นคอนเทนต์นะครับไม่งั้นผมโดนแน่ๆเลยโุยบดเมื่อกี้กดท่าปืนนะครับว่าปล่อยเขาไปก่อนผมจะจีบสาวไม่มีแล้วแต่โสด่าซ่าท่านผู้ชมโสดว,วะ่ะฟาสตเต็กเลยอย่างนี้คือสเต็กเลยท่านผู้ชมใครมันมาตั้งอันนี้อีกวะน่านโอ้โหคือแบบมากวนจัดละเฮ้ยอย่าตั้งนี้ ไม่ค่อยชอบเลยนะครับตั้งอันนี้คือแบบมันเกะก,กะท่านผู้ชมดูดีเอา้าสาวผมไปเลยเฮ้ยตามนะครับท่านผู้ชมเราต้องตามไปนะฮัลโหลถือหยุดดีถือหยุดเราก็ถามเขาไปเลยนะครับว่าเอออยากมีแฟนหรือเปล่านะถ้าอยากมีก็เดี๋ยวพี่เวนให้นะครับโอ้โหเกินว่ะมุกที่ได้จาก f อนี่คือแบบมันของดีจริงๆนะครับนี่ก็ถามมันไปเลยละกันท่านผู้ชมคนไหนที่อยากให้ผมเอามุกแต่ไปจีบสาวก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับแต่ผมจะเอามุกที่ f อคอมเมนต์ให้นะครับมาจีบสาวกันนะครับ ท่านผู้ชมเขาบอกว่าอยากมีด้วยว่ะเอาเรื่องนะแต่เจอกันก็พิม์ไปเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่เป็นให้นะเออถ้าอยากมีเป็นก็เดี๋ยวพี่เป็นให้ได้เวลาขอวาร์ปของเราแล้วครับท่านผู้ชมเขาจะส่งหัวใจเราไหมถ้าเขาส่งหัวใจให้แต่ผมจะขอวาร์ปนะอุ้ยเขาส่งหัวใจให้ผมนะครับท่านผู้ชมงั้นเกไปขอวาร์ปเขาเลยดีกว่าผมก็ขอพิมพ์ขอวาร์ปเขาแป๊บนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าน่ารักมีคือแบบโอ้โหผมว่ามีคนแอดไปตึมอ่ะ สองคนก่อนคือแบบคนแอดไปอย่างเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะให้วาฟเราหรือเปล่ายืนนิ่งไปเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหให้หัวใจอีกทีดิฮัลโหลอย่ายืนนิ่งดีเธอใจคอไม่ดีเลยนะยืนนิ่งเลยนะครับท่านผู้ชมหายไปไหนเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยนี่ไงนะครับว้าฟเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเฟซบุ๊กเขาไว้ข้างขวามือเลยนะครับท่านผู้ชมนี่เลยนะครับโอ้โหน่ารักจัดนะครับท่านผู้ชมคนนี้น่ารักอย่างนี้เดี๋ยวผมขอพิมพ์เลยนะเดี๋ยวพี่แอดไปนะครับน่ารักเกินต้านมากนะครับคนนี้รุดอ่ะผมบอกเลยคนนี้นนน่่าารรััักจดะคบทผู้ชม นี่นะครับผมก็พิมพ์เลย๋ยวพี่แอดไปนะครับถ้าท่านผู้ชมคนไหนไม่เชื่อนะครับว่าน่ารักก็นี่นะครับอีกรูปเลยนะเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมน่ารักใช่ไหมครับกูแบบโอ้โหน่ารักมากนะครับของจริงคนนี้คือแบบสุดอะอย่างนี้ต้องมุดไปปักธงให้ละจริงๆคือแบบน่ารักขนาดเนี้ยผมบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าแต่งตัวตึงแบบนี้มันต้องน่ารักเป็นธรรมดาดีก็ปักธงให้สามเลยละกันแล้วก็แอคเคียว้ปหนึ่งสเต็ปนะครับดีก็มาดีครับแบบโอ้โหาน่ารักบางทีก็ขอแอคเต็มๆหน่อยละกัน ต่องนี้ดีมีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมมีแต่สาวน่า,นารักน่ารักทั้งนั้นเลยดูดิเปิดวาร์ปมากี่ e ีก็มีแต่คนน่ารักนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเพื่อจะให้พี่แบบมีกำลังใจทําคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับส่วนเวลาการลงคลิปนะครับผมก็จะลงทุกวันเลยนะครับเวลา11โมงเช้านะครับท่านผู้ชมใครที่แบบอยากดูเป็นคนแรกๆก,ก็อย่าลืมนะครับ11โมงก็มารอคลิปพี่ได้เลยนะ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับคนนี้เราก็ได้วาร์ปแล้วคือแบบน่ารักมากนะครับเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมบอกลาดองคนนี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ห้องหน้ากันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับออแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับห้องที่2กันแล้วนะครับห้องนี้ก็แบบโอ้โหคนตึงจัดตึงเยอะจัดโอ้โหทำไมคนตึงเยอะจังห้องเนี้ยคนอย่างเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม24คนเลยอะ โซดาชอบแมวด้วยว่าโอ้โหโซดาชอบแมวแต่ผมชอบเธอนะนี่ถ้าทุกผู้ชมคอมมไปหนึ่งดีก็เป็นไงล่ะครับโอ้โหแต่งตัวคู่กันด้วยคือต่างกันแค่หัวสองคนนี้โอ้ว่ามีคนแอกว่าเฮ้หัวบาวันเอาเรื่องไปหรือเปล่าจะได้เจอนะครับคุณไม่เคยวันอยู่แล้วอะ่ะจะขอจีบสาวก่อนนะครับแบบเดี๋ยวเจอกันหัวบาวันเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอน สาวแบบให้หัวใจกันไปมาให้ดอกไม้กันไปมาไม่สนใจผมเลยท่านผู้ชมดูกิ่สองคนนั้นก็พยายามมุดนะครับเขามาด้วยกันบอกว่าเขาแต่งชุดคู่กันนะเอาสาววิ่งหนีเอาไอา้หนุ่มสาววิ่งหนีทั้งคู่เลยเหรอเอาท่านผู้ชมสองคนนี้คือแบบไม่สนใจพวกเราสามคนเลยนะเราลองมาจีบกันดูนะครับว่าเราจะได้วาฟสองคนนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมขอสองเลยลนะกันจริงจริงเือง,งนี้ดูดิท่านผู้ชมสองคนนั้นพยายามจัดอ่ะดูดิโอ้ไปม,มุดด้วยออ้ยวังผู้หญิงเอ้กว่าท่านผู้ชมเอาดิเอาดิของจริงตอวันก็อย่าไปยอมดิครับเพราะกดท้าโจสาวีเ้มาารอะ กดขำเฉยสาวไม่สนใจก็ทำกดขำไปหนึ่งสเต็ปนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมโอ้สาวไม่สนใจเป็นปักทงเลยว่ะเอินเอาละครับสาวไม่สนใจถึงขั้นปักทงเลยนะโอ้โหเกินไปหรือเปล่าตรงใส่สาวก็มาดิก็มาดิปักทงใส่สาวก็มาดิครับก็ทำเป็นแอคก็มาดิผมก็มีอะผมเคยวันนี้ไหนอะ ปักธงใส่สาวว่าแบบโอ้โหเกินไปหรือเปล่าก็มาดิครับก็มาดิสาวไม่สนใจปักธงเลยว่ะคนนี้คือแบบของชิเอาว่ะก็ปักก็มาดิปักก็มาดิครับก็มาดิครับ,ครบเคยวัดที่ไหนก็เจอกันหน่อยก็ทักทายกันหน่อยแลวการวัยรุ่นมีธงนะครับเรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นมีธงนะแต่ผู้หญิงสองคนนั้นยังไม่สนใจพวกผมสามคนเลยนะครับท่านผู้ชมขนาดมีธงสองธงก็ยังไม่สนใจเลย,ยคิดดูดิโอ้โหโดนเหมือนจัดอะบอกเอฟได้แต่ยืนงงนะครับยืนงงในดงธงแบบห้องนี้ก็ตึงจัดนะครับแบบสาวไม่สนใจก็ปักธงไปเลยละ เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบแซวหัวมาวันหน่อยนะกันนะครับแบบเออสาวมือโดนสาวมือคู่เลยนะครับท่านผู้ชมอาจมีปากทรงก็ยังไม่สนใจเลยนะทำกันหมดเลยท่านผู้ชมโอ้โหคือแบบโดนมื่นคู่จริงอะเมื่อกี้อะเฮ้ยพี่ซีโฟหรอเฮ้ยท่าทนผู้ชมเขาบอกว่าพี่ซีโฟนะครับใช่หรือเปล่าพี่ซีโฟตัวจริงมะเนี่ยที่ผมโดนปัดหรือผมโดนหลอกหรือผมโดนแกล้งอะไรกัน ฮัลโหลพี่ซีโฟจริงมะเนี N ่ย T.O.G Esport ด้วยนะครับท่านผู้ชมพี่ซีโฟปะผมไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็ลองถามอีกรอบนะครับว่าพี่ซีโฟหรือเปล่าเฮ้ยผมเจอพี่ซีโฟเหรอตัวจริงเหรอใช่รครับท่านผู้ชมใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับเพราะพี่แบบไม่รู้ไงพี่ซีโฟก็แบบเปลี่ยนชื่อบ่อยมากนะครับผมก็แบบบอกเขาก่อนนะครับเผื่อได้ชวนทำคลิปไงเผื่อถ้าเป็นพี่ซีโฟจริงผมจะได้ชวนมาทำคลิปนะครับเพราะน้องๆขอกันมาเยอะมากว่าพี่โอมค,ครับทำคลิปกับพี่ซีโฟหน่อยนะถ้าเป็นตัวจริงผมได้ทำคลิปกัััับบบพีีี่่่่่่่เคคคคคค้้้าาาาแนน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 นะรรรทททผผููชชมมสสสววไหงยือใ ผมไม่บอกนะครับปล่อยให้งงนะรู้ก็ลองหากันเอาเองนะครับว่าคนนี้คือใครนะครับท่านผู้ชมกลับไปดูพี่ซีโฟดีกว่าใช่หรือเปล่าตัวจริงหรอผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวจริงหรือเปล่าเพราะผมไม่รู้ไงผมว่ากลัวโดนปั่นนะแต่เขาไม่พิมพ์ภาษาไทยเลยอะใช่เหรอวะแต่เขาอ่านภาษาไทยออกนะครับแต่เขาไม่พิมพ์ภาษาไทยนะสองคนนี้นะครับท่านผู้ชมดูนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคนไหนนะเออแล้วไอ้นุ่นอะไรกับแฟนผมวะน่ะเฮ้ยคืนบ่ายย่ออะไรน่ะฮัลโหลนุ่มทำไรนุ่มนุ่มแฮมแฟนผมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์ปบนนะครัทาม โอโหไปหาพี่ซีฟูแป๊บเดียวอันนี้จะจีบแฟนผมแล้วอะก็าเกินไปหรือเปล่า,าก็ปักตรงใส่หน้าไปเลยละกันได้แล้วนนครับผมห่วงนะคนนี้นั่นจะให้หัวใจใครอ,อีกอะโหให้หัวใจยังไม่ตรงเลยก็บอกว่ายังไม่ได้ว่าใดเลยนะครับผมว่าโอ้โหขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวพิมไปก่อนเพาะห่วงเพราะคนมันห่วงนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับวิ่งไปเลยัท่านผู้ชมเดี๋ยวย่อยเขาหน่อยละกันอ๋อแล้วะะครับท่านผู้ชมผมว่าห้องนี้ผมว่าผมย้ายห้องดีกว่าละครับแบบมันเริ่มบานปลายละ หรือว่าเราไปเจอกันใหม่ห้องหน้ากันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมก็แอดพี่ซีโฟแล้วที่เขาบอกว่าเป็นพี่ซีโฟผมไม่รู้นะครับว่าตัวจริงหรือเปล่าแต่ผมแอดไปล้วเดี๋ยวถ้าเป็นตัวจริงนะครับผมก็จะชวนพี่แกมาทําคลิปนะครับเพื่อแบบเอฟซีขอกันมาเยอะไงงั้นว่าเจอกันใหม่ห้องหน้านเลยครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ เอาแล้วครับุกผู้ตอนนี้ก็อยู่กับห้องที่3กันแล้วครับซึ่งเป็นห้องสุดท้ายของวันนี้แล้วนะเดี๋ยวผมก็จะมาจีบสาวตามคอนเทนต์เหมือนเดิมน,นะครับคือจีบสาวต่อหน้าหวานใจนะครับใครที่ขอมาก็คือแบบใจร้ายมากนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะจีบคนไหนกันดีนะ แต่คนนี้คือแบบว่าคนนี้สนใจผมมาเท่าชมดูดิดูดิเออคนนี้เลยละกันนานทีนะครับจะมีสาวมาสนใจก็เอาหวัวใจไปก่อนเลยละกันอุ้ยขอให้หัวใจผมด้วยท่านผู้ชมน่ารักมากเลยอื่นก็ทักทายเขาไปก่อนนะครับเพราะเขาน่ารักมากเลยแบบให้หวัวใจผมด้วยโอ้โหน่ารักจริงท่านผู้ชมดูทรงผมของขั้นใหม่สิครับสวยมากเลยนะดูดิคนนี้ใส่อะ่ะคือมันสวยจริงๆนะครับคือแบบเออใช้ได้กับทุกชุดเลยนะสวยนะครับเขาสวัสดีผมกลับด้วยหน่ารักนะครับ นี่ไอหัวใจผมด้วยเป็นไงท่านผู้ชมโอ้โหของจริงผมก็พิมพ์ชมเขาก่อนนะโหหน้ารักจัดตลครับคนนี้เอ้ยอะไรวะหน้าข้างหลังเฮ้ยโอ้ตกใจครับหัวตลกจัดหัวอะไรวะหน้าถามชื่อผมอย่างยิ้มแบบผมตอบไปเลยชื่อที่รักครับสนใจเรียกหรือเปล่าเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมแบบเปลวพราวปะผมเปลวพราวปะทุกคนส่งสติกเกอร์นั่นมาเลยทุกคนโอ้โหเอาไปคอยหัวใจต่อนะครับท่านผู้ชมน่ารักมากเลยนะเดี๋ยวเราถามชื่อเอ้ยทำไมพิมพ์ไม่ได้เอ้ยพิมพ์ไม่ได้ท่านผู้ชมอได้ละเดี๋ยวเราถามชื่อเขาเลยดีกว่่าครับชม เอาหายเอาไปไหนอะเอาท่านผู้ชมเขาไปไหนอะถามชื่อคือหายเลยท่านผู้ชมเอาก็ยังคุยกันดีๆเลยนะเมื่อกี้แล้วไปไหนอะเอาอยู่ข้างหลังท่านผู้ชมโอ้โหตกใจกดแป้นพิมพ์แป๊บเดียวคือหายเลยกดแป้นพิมพ์เมื่อกี้ผมไม่เห็นผมขอโทษครับคือมันไม่เห็นไงผมตกใจอยู่ดีๆก็หายไปจะเดินนําไปไหนอะจะเดินนําไปไหนก็ไปไปจะเดินนําไปไหนนําไปเลยครับผมว่าถามชื่อเขาอีกรอบดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็ชื่ออะไรเดีดย๋ดยวมาดูกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขายังไม่ตอบผมเลยว่าเขาเชื่ออะไรโอ้โหถือคอแม่งละโอ้โหเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมก็โดนตีหัวไปตามสเต็ปนะเขาเดินไปนู่นเอาไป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 เลยนําไปเลยครับสวยอ๋อท่านผู้ชมเขาจะพาลงมานั่งจิบชาป่ะเนี่ยเอ้ยเขาพาลงมานั่งจิบชาด้วยปะโอ้โหชิวจัดหวานใจผมก็นิ่งเลยนะครับท่านผู้ชมแบบไม่สนใจผมเลยอะดูดิเดี๋ยวผมขออนุญาตถามชื่ออีกรอบนะครับเป็นครั้งที่สามแล้วผมถามคนนี้อ๋อเกาชื่อเมย์นะครับปุ้ยมาแล้วท่านผู้ชม โห oh, มาคู่เลยว่ะท่านผู้ชมเอาไงดีอ่ะผมก็ใจกลาหน้าด้านอยู่แล้วก็ถามอายุไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแค่นี้ทาอะไรผมไม่ได้หรอกเรามาดูกันนะครับว่าคนนี้จะอายุเท่าไหร่นะครับเอาเขาถามผมบอดีแต่ผมก็ตอบเขาก่อนเลยนะครับี่ผมอายุยี่สิบสองนะครับแล้วเขาแบบอายุเท่าไหร่อุ้ยท่านผู้ชมเขาต้องอายุเยอะแน่นอนเลยเขาส่งสัญลกอร์นี้ว่าคนนี้ผมว่าเราต้องได้เปิดวาร์ปเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็ลองถามอายุเขากลับบ้างกันดีกว่านะครับผมก็อยากรู้นะครับว่าเขาอายุเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม เราก็มารอลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมเ่าเขาอายุเท่าไหร่นะผมจะติดคุกอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมกลัวติดคุกอ่ะหุยสิบเก้าไม่คุกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหนี่แหละปาดเอาเรื่องนะครับคือแบบโอ้โหไว้กำลังน่ารักนะครับเฮ้ยเอาไอสตรเกอร์อีโมจินี้ด้วยโอ้โหเขินว่ะถืว่าเราก็มาขอวาร์ปเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมไม่ต้องแบบเสียเวลากันเยอะนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าเราจะได้วาร์ปคนนี้หรือเปล่านะเป็นสาวอายุสิบเก้าด้วยนะครับโอ้โหกำลังน่ารักนะครับวัยนี้นะ ส่วนท่านผู้ชมที่อยากให้ผมเปิดวาร์ปสาวอายุประมาณเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาสาวอายุประมาณนั้นมาเปิดวาร์ปให้นะครับเขาบอกว่าขอวาร์ปได้ด้วยนะครับเมื่อกี้คือแบบออกเรื่องนะงั้นเดี๋ยวผมก็พิมพ์ขอวาร์ปเขาเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมขอวาร์ปหน่อยได้ไหมครับสวยคือแบบอยากเห็นหน้าไงแต่ถึงท่านผู้ชมผมนะอยากเห็นอนะผมมีหวานใจแล้วไงครับท่านผู้ชมผมอย่าไม่อยากเห็นละเฮ้เขาบอกไปคุยด้านนอกโอ้ท่านผู้ชมเขาไปคุยด้านนอกผมว่าเกมดิ ผมว่าผมน่าจะโดนนะครับถ้าไปคุยด้านนอกนะขอในนี้ก่อนละกันไม่ไหวนะครับถ้าไปคุยด้านนอกผมโดนแน่นอนในนี้ได้ไมค่คบน้องสาวอย่าไปด้านนอกเลยคือถ้าไปด้านนอกผมโดนแน่ๆน,นะครับท่านผู้ชม มาดูกันนะครับว่าน้องก็จะให้หรือเปล่าโอ้น้องเขาให้นะครับโอ้น่ารักมากเลยทางไงก็พิมพ์มาเลยนะครับโอ้โหสุดสวยของจริงอะคนเนี้ยดูดิครับท่านผู้ชมคือแบบหอมคนนี้คือแบบยืนจ้องผมแบบไม่ขยับเลยท่านผู้ชมสะใจพวกคุณแล้วใช่ไหมครับที่มาให้ผมจีบสาวตอนหน้าหวานใจเนี่ยเดี๋ยวเรามารอว้าบจากน้องคนนี้กันก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวามาดูกันนะครับว่าน้องเกาจนะน่ารักขนาดไหนนี่นะครับคือเฟซน้องเขาหนาโอ้โหนี่นะครับผมจะขึ้นขวามือเลยนะน่ารักจัดนะครับเดี๋ยวผมก็ปักธงให้น้องเขาเลยละกันน่ารักนะครับน้องคนนนี้ก็่ารักเเเเเหหมือออนนนนนนกกััะีี่่ปปงงงใ้้าาลลยยไ ส่วนนี้นะครับคือรูปของน้องเขานะครับคือแบบโอ้โหน้ารทักมากนะครับน้องเ็าเป็นแบบสาวสอป,ป,อ,ปอลาวนะคือแบบ f c ผมก็มีนะครับจากสอปปอ,ปอลาวก็ขอบคุณ f c จากสอป,ปอปอลาวมากเลยนะครับนี่นะครับคือแบบใครที่แบบอยู่สอป,ปอลาวก็ดูนวับน้องคนนี้ได้เลยนะครับคือแบบหน้ารักมากนะก็าสามารถไปทักไปคุยอะไรกันได้นะผมก็ขออนุญาตน้องเขาลงเลยนะครับ ส่วนใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับผมจะแจกเพชรนะครับเมื่อถึง50,000ื่นซับผมก็จะแจก5,600เพชรเป็นจํานวน10รางวัลน,นะครับส่วนวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมก็ได้วาร์ปสาวที่ตามต้องการแล้วนะน้องๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับแบบปฏิกิริยาของหวานใจของผมเมื่อผมมาจีบสาวตอนหน้าเขาเขาจะเป็นยังไงเขาแบบมายืนจ้องอะคือแบบในคลิปอะไม่เป็นอะไรอะครับแต่พอจบคลิปอะผมว่าผมโดนนะพิมพ์นะครับท่านผู้ชมโอ้มากับเมียเฉยโอ้ดูเขาพิมพ์ท่านผู้ชม เมื่อวันนี้ผมโอมี่ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ